สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee ครับวันนี้เราก็จะมาอ่านแบบที่ชื่อว่า Shockwave Racing ค่ะนะซึ่งแบบนี้เป็นแบบ parkour นะคะนะก็คือ parkour ไปจนถึงเส้นชัยแล้วก็จะมี challenge ต่างๆให้เล่นนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยโอเคตอนนี้เราเข้ามาใน map นะครับแล้วก็กด play เลย ตอนนี้ก็เขากำลังเล่นอยู่ ตอนนี้โหมดก็คือ fastest runner โอเครู้สึกว่าจะมี lag นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรโอโอเค แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นนี้ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยโอเคอุ้ยมาไกลมากปึ๊บโอเคชึบโอเค แล้วก็หมดเวลา อ่า เริ่มรอบใหม่ โอเคมารอบใหม่เริ่มแล้ว ซึ่งโหมดนี้คือ grassland ก็คือดินแดนหญ้าโอ้ยตกโอ้แหลกโอเค มาอย่างนี้ แล้วก็โอ๊ยโอ๊ยตก ถ้ามันดูแหลกก็ขออภัยด้วยนะคะ ผมไม่รู้โปรแกรมอัดหน้าจอเป็นอะไร พยายามแก้มารอบหนึ่งแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังนะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงวันนี้นะ โอ๊ยชึบชึบชึบเอ่อโอเค แล้วก็มาตรงนี้ต่อ โอ๊ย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 โอเค ก็มาอย่างนี้ โอเค แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอเค แล้วก็ชึบ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค แล้วก็อย่างนี้ โอ๊ยเวลาจะหมดแล้วไวจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค แพ้โอเค ได้มาสองร้อยห้าสิบสองเหรียญ เอ่อ อันนี้วอน พุทธลักษณ์วอน มา รอบต่อไป โอเค เอ่อ นี่ แล้วก็มาทางนี้ นี่ โอ๊ย อุ๊ย ชึบ โอ๊ย เออตายอีกแล้ว แล้วก็ โอเค มาอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ งี้ งี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ โอ้โอ๊ยโอ๊ยชึบ ชึบ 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 อุ๊ย แล้วก็มาอย่างนี้ โอ๊ย ตายไม่น่าเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ใช่แล้วจะตาย เอือตายอีกละ มันแหลกมากเลย ชึบ <gasps> ตายอีกแล้ว โอ๊ย อืม โอเค โอเค ฟึบ โอเค แล้วก็มาอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ชึบ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ก็ชึบ โอ๊ย โอ๊ย สาม ไวจัง โอ๊ย โอ๊ย โอเค อ่า โอเค ได้สองร้อยห้าสิบสองเหรียญ มี ดอสแนป เจ็ดสิบ วิน นี่มีให้โหวตเราสามารถโหวตได้ เราเอาโหมดอะไรดี winning streak โอ้กดไม่ทัน ไป ไป เออ โอ๊ย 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 แหลกมาก โอ๊ย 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 ตาย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ มันค่อนข้างแหลก ถ้าขัดใจคนดูคนไหนก็ขออภัยด้วยค่ะ ว่าชึบ โอเค แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็โอ้ยแหลกมากเลย โอ้ยแหลก โอเค โอ๊บ ชึบ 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 โอ้ ชึบ โอเค แล้วก็ชึบ แล้วก็ปุ๊บมา แล้วก็ โอ๊ย โอ๊ย เกือบตก ก็ระวังเลเซอร์นี้ อ่า ฮึบ ชึบ อุ้ย อุ๊บ โอ้ ตรงนี้ต้องระวัง ตรงนี้มี โอ้ เกือบตก ชึบ โอ้ ตก <laughs> ไม่น่ารีบเลย เอาใหม่ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย จะผ่านสักครั้งไหม
หนาว
ชึบ ก็มาอย่างนี้ อุ๊ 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 โอเค แล้วก็ฮึบ แล้วก็ชึบ อุ๊ เออ ตาย แล้วก็มางี้ งี้ ก็ตายอีกแล้ว ก็ โอ๊ย โอ๊ย ตกแล้ว เอาตายอีกแล้ว นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ ก็ โอ๊ย โอเค โอเค เราละมาทางนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็อย่างเอือก ชึบ แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย ตาย เกือบแล้ว ฮึบ โอเค ก็ชึบ ชึบ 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 โอ้ ชึบ โอ้ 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 ชึบ เออ โอเค แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ ปึ๊บ โอเค ไป โอเค ปุ๊บ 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 ก็ชึบขึ้นมา แล้วก็ตกอีกแล้ว แหลกมากเลยตัวนี้เล่นแหลกแทบจะเล่นไม่ได้แล้วตัวนี้ ไม่ผมไม่รู้โปรแกรมหน้าจอผมเป็นอะไรเวลาถ่ายคลิปแล้วมันจะแบบ เวลาถ่ายคลิปมันจะแหลกมากอะ เวลาไม่ถ่ายคลิปมันจะลื่นมากเลยนะ เนี่ย เออ อืม โอเค เหลือห้าสิบห้าวิ ตอนนี้เราจบเลย <laughs> ไม่ไหวละ มันแหลกมากเลย มันเล่นไม่ได้เลย พยายามหาวิธีแก้แล้วเจอแค่นี้แหละ โอ้โห ปึ๊บ ชึบ แล้วก็มาตรงนี้ ชึบ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ ตก ก็มาอย่างนี้ เอือตาย ก็มาตรงนี้ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ ชึบ โอเค แล้วก็เอือตายอีกอะ แล้วก็ ปึ๊บ โอ้โห แทบจะเล่นไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้ ชึบ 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 อ้าวตาย ชึบ ชึบ เอือตาย ชึบ ชึบ โอ้ตาย โอเค ชึบ ชึบ อ้าวจะหมดเวลา อ้าวตายอีกแล้ว โอเค ชึบ ชึบ อ้าวตาย เออ แพ้ โอเคก็ ไม่ ไม่ไหวจริง ผมไม่รู้โปรแกรมอ่านหน้าจอเป็นอะไร ก็นั่นแหละเนี่ย ก็มีแค่สองคนชนะ ก็แบบว่าคลิปวันนี้ก็จบเพียงนี้กัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ค่ะ บ๊ายบาย โอ้ แหลกมากเลย